แม่ลำพูน นามสกุลดวงทองค่ะ อยู่หมู่บ้านนักรบไทย กลุ่มทอผ้าไหมโครงการอาชีพหมู่บ้านนักรบไทยจ้า ทอผ้าไหม ผ้าพันคอฝ้ายด้าย แล้วก็ มัน ทอทำเส้นไหมเองทอเองแล้วก็ขาย แล้วเบอร์โทร 0885644260 แม่ลำพูนดวงทองนะคะ กลุ่มทอผ้าหมู่บ้านนักรบไทยค่ะ